4 ปัญหาที่ชอบเกิดขึ้นระหว่างการทำงานของนายหน้ามือใหม่และวิธีการแก้ปัญหาครับ 1. ปัญหาการโทรหาเจ้าของทรัพย์ที่ยังไม่ได้เริ่มคุยก็โดนตัดสายซะแล้ว สาเหตุเกิดจากตอนที่เราแนะนำตัวนะฮะเราควรถามคำถามอื่นก่อนนะครับ เช่นถามราคาฟังก์ชันของบ้าน หลังจากนั้นแล้วค่อยขออนุญาตเจ้าของบ้านเนี่ยแนะนำตัวว่าเราเป็นนายหน้าที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในการขายบ้าน และมีแผนการทำงานกระบวนการที่จะทำให้บ้านของเจ้าของนั้นน่ะสามารถขายได้ยังไง ถ้าเราบอกเพียงแค่ว่าเราเป็นนายหน้าที่จะขอขายบ้านหลังนั้นเนี่ยอย่างเดียวไม่พอนะครับ เราต้องมีแผนการตลาดการทำงานที่ชัดเจน และที่สำคัญให้บอกเขาไปว่าเรานั้นเนี่ยเป็นมากกว่านายหน้าครับ เพราะเราเป็นที่ปรึกษาเรื่องของการขายบ้านด้วย 2. ปัญหาได้ทรัพย์มาแล้วขายไม่ได้เป็นเวลานานๆแล้วทำให้เกิดการท้อครับผม วิธีแก้นะฮะก่อนที่เราจะรับทรัพย์มาฝากขายเนี่ยเราควรวิเคราะห์ราคาก่อนที่จะรับมาหาจุดแข็งจุดอ่อน แล้วก็บอกเจ้าของทรัพย์ไปเลยว่าทรัพย์เนี่ยมีจุดอ่อนตรงไหน เราควรบอกเจ้าของทรัพย์ไปตรงๆนะครับ ว่าทรัพย์เนี่ยราคาสูงไปหรือเปล่า และก็หาราคาตลาดมาอ้างอิง ตัวทรัพย์นั้นติดเรื่องสิ่งแวดล้อมไหม อยู่ตรงทางสามแพร่งหรือเปล่า หรือข้างบ้านเป็นบ้านร้าง มีเสียงมีกลิ่นรบกวน เราเนี่ยต้องบอกเจ้าของทรัพย์นั้นนะฮะตั้งแต่ก่อนวันทำสัญญา เพื่อที่จะหาวิธีแก้ปัญหาหรือปรับราคาทรัพย์นั้นเนี่ยให้เหมาะสมครับผม 3. ปัญหาไม่ได้แจ้งค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าของทรัพย์ เมื่อขายทรัพย์ได้แล้วเนี่ยทำให้เจ้าของทรัพย์เนี่ยไม่ได้เตรียมเงินไว้พอณวันโอนกรรมสิทธิ์ครับ วิธีแก้ปัญหานะครับในวันทำสัญญาเนี่ยเราควรที่จะแจ้งค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าของทรัพย์ ทั้งค่านายหน้ารวมถึงค่าธรรมเนียมการโอน เพราะถือเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ นายหน้าทุกคนเนี่ยควรที่จะคำนวณค่าใช้จ่ายให้กับเจ้าของทรัพย์เนี่ยตั้งแต่วันทำสัญญาไม่อย่างนั้นเนี่ยเมื่อเกิดการโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยเจ้าของทรัพย์เนี่ยอาจจะเตรียมค่าใช้จ่ายไม่ทัน แทนที่จะเป็นวันที่น่ายินดีนะฮะกลายเป็นวันที่มีแต่ปัญหาได้นะครับผม 4. ปัญหาของการที่ไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้นะฮะในกรณีที่บ้านของเจ้าของบ้านเนี่ยยังผ่อนอยู่กับทางธนาคารอยู่ แล้วปรากฏว่ามันมียอดในส่วนของไถ่ถอนเนี่ยเกิน ซึ่งไม่สามารถทำให้โอนกรรมสิทธิ์ได้ เนื่องจากเจ้าของบ้านเนี่ยยังต้องหาเงินส่วนต่างเพื่อมาปิดวิธีแก้นะครับ เราควรให้เจ้าของบ้านเนี่ยเช็คยอดคงค้างกับทางธนาคารก่อนที่จะตั้งราคาหรือทำสัญญากัน และอีกปัญหาหนึ่งเนี่ยที่พบได้เป็นประจำเนี่ยก่อนการโอนกรรมสิทธิ์ก็คือเรื่องของสถานภาพของเจ้าของทรัพย์นะฮะเพราะเจ้าของทรัพย์เนี่ยบางคนเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวแล้ว แต่ตัวเองนั้นเนี่ยมีคู่สมรสอยู่ ในการโอนกรรมสิทธิ์นั้นเนี่ยจำเป็นต้องให้คู่สมรสเนี่ยเซ็นยินยอมในเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ด้วย ถ้ามาไม่ได้นะครับผมก็ต้องมีในส่วนของเอกสารยินยอมมา ปัญหาเหล่านี้เนี่ยชอบเกิดกับเจ้าของทรัพย์เนี่ยที่ชอบแอบซื้อบ้านโดยไม่บอกครอบครัวครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตาม กด See First เราจะมาแชร์เคล็ดลับการเป็นนายหน้ามืออาชีพ รับประกันว่าอาชีพนี้ไม่มีเพดานเรื่องของรายได้ครับ